สวัสดีครับคุณหมอฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์นะฮะคุณดนัยด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับใช่ครับคุณหมอครับวันนี้แกนนำของนปช.
ค่ะ
ฮัลโหล
มากันหมดไหมครับ
ค่ะได้ยินไหมคะคุณหมอเหวงคะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเช็คสายนิดนึงนะคะ
ฮัลโหล
ค่ะคุณหมอเหวงได้ยินไหมคะ เดี๋ยวเช็คสายนิดนึงนะน่าจะยังไม่ได้ยินเสียงเราสองคนนะคะ เดี๋ยวตรวจสอบสายนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะไปสนทนากับ คุณหมอเหวงโตจิราการนะคะแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ค่ะ
สักครู่หนึ่งนะฮะสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะ
สักครู่ค่ะเดี๋ยวต่อสายใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ค่ะจะได้ไปสนทนานะคะกับ แกนนำนปช.อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
วัดหัวใจนปช.วันชี้ชะตาปูเอาละครับคุณหมอสวัสดีครับคุณหมอครับ
ไปกันที่คุณหมอเหวงนะคะ
สวัสดีครับคุณดนัยและคุณอมรรัตน์นะครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับครับแกนนำของนปช.
ฮัลโหล
มากันหมดไหมครับวันนี้ครับ
แกนนำนปช.เป็นไงคะ
มาบางคนนะฮะบางคนก็อยู่ในเรือนจำมาไม่ได้
คนติดคุกอยู่ไม่นับใครอยู่ในคุกไม่นับ
ครับผม
วันนี้มีใครมาบ้างอ่ะวันนี้มีใครมาบ้าง
อาทิเช่น
ที่ผมเห็นนะฮะสำหรับนปชจะมีผมคนเดียวนะฮะแต่ว่า
อ้าว
และคนอื่น
คนอื่นเนี่ยยังเขาทยอยมามั้งครับเพราะว่าเห็นคุณณัฐวุฒิว่าจะมาแต่ว่าเดี๋ยวเขาคงมาทีหลังครับ
มีการนัดหมายอะไรกันยังไงบ้างมันมีข่าวทำนองนี้มีข่าวว่าทางพรรคเพื่อไทยก็มีการจัดตั้งคนมาจำนวนหนึ่งทางนปช.ก็จะมีการจัดวางคนมาจำนวนหนึ่งวางกันไว้กี่คนอย่างไรเท่าไหร่ครับ
คือข่าวที่เป็นข่าวเท็จโดยสิ้นเชิงนะฮะเพราะผมก็อยู่ในวงในที่สุดของนปช.ไม่มีการนัดหมายกันใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
เท็จนะ ไม่มีการนัดหมายไม่มีการเกณฑ์ไม่มีการระดม
โนครับไม่มีเลยครับและโดยเฉพาะยิ่ง
ไม่มีการจัดรถ
มากันเอง
ไม่มีฮะ ไม่มีครับยืนยันเพราะว่าผมเป็นวงในจนวินาทีสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์ที่ศาลฎีกาท่านมีคำพิพากษาให้คุณจตุพรเข้าเรือนจำก็เป็นเรื่องที่เราก็เพิ่งทราบมาเมื่อวานพร้อมๆกับคนไทยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นไม่มีการนัดหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แต่นี้ที่มากันก็คงจะเป็นธรรมชาตินะฮะอาจจะเนื่องจากเห็นว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์นี่นะฮะขึ้นเป็นวันสุดท้ายครั้งสุดท้ายแถลงปิดคดีเขาก็เลยตั้งใจอยากจะมากันนะฮะไม่มีการจัดเกณฑ์ไม่มีการนัดหมายไม่มีการเตรียมคน
ค่ะ
ครับครับครับทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเลยครับพอทราบไหมครับ
ผมไม่ได้ไปประชุมกับพรรคเพื่อไทยนานแล้วนะครับเพราะว่าทางคสช.เขาห้ามจัดประชุม <laughs> แล้วก็ไม่เคยมีโทรศัพท์จากพรรคเพื่อไทยมาติดต่ออะไรกับผมเลยนะครับเพื่อไปจัดคนจัดไอ้นู่นจัดไอ้นี่ไม่มีฮะยืนยันฮะ
ครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเมื่อสัก 2-3 วันที่แล้วหลายคนตั้งข้อสังเกตระดับแกนนำของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่รักษาการหัวหน้าพรรครักษาการเลขาพรรคอาจารย์โภคินพลกุลดังนี้เป็นต้นตั้งโต๊ะ ออกแถลงการในนามพรรคเพื่อไทย คัดค้านต่อต้านร่างพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดี
ครับผม
อาญาผู้ดำ
อาญานักการเมืองนะครับ
ครับ
เรื่องพิจารณาลับหลังเรื่องอายุความเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
อายุความ
ในมุมมองของคุณหมอประเมินแล้วเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบครับออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างนั้นครับ
คือข้อแรกนี่นะครับถ้าหากว่าผมไม่ได้เข้าร่วมประชุมกับพรรคเพื่อไทยเลยจึงไม่ทราบว่าเขามีการปรึกษาหารือกันหรือเปล่า ดังนั้นการตั้งโต๊ะแถลงเนี่ยมันเหมือนอะไรนะครับเหมือนสร้างเหตุให้ทางฝ่ายคสช.อาจจะเล่นงานได้
แต่มองจากภายนอกวิเคราะห์จากภายนอก
อย่าลืมนะครับขณะนี้มีคำสั่งของเราคสช.อยู่นะครับว่าห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินกว่า5คน
อ๋อ
นี่คือประการที่1 ส่วนประการที่2นี่นะครับในแง่ของหลักนิติรัฐนิติธรรมนะฮะ
ค่ะ อืม
คนที่รักในความยุติธรรมทุกคนเนี่ยถ้าเห็นพรปฉบับนี้ออกมาแล้วนี่นั่งนิ่งเงียบอยู่นี่แสดงคนคนนั้นเนี่ยไม่รักนิติรัฐนิติธรรมที่ถูกต้องที่แท้จริง
ครับ
เพราะว่าพรปดังกล่าวทำลายหลักการนิติรัฐนิติธรรมทางสากลโดยสิ้นเชิงนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในประการที่2นี่ผมก็เลยคิดว่าทางพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะยิ่งบรรดาฝ่ายกฎหมายทั้งหลายเนี่ยเขาคงทนนิ่งเฉยต่อการทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมทาง
โอเค โอเค
อืม
สากลลงไปอย่างยับเยินอย่างนี้ไม่ได้เขาก็เลยออกมานั่งตั้งโต๊ะแถลงครับ
โอเคงั้นผมทวนอีกครั้งเมื่อสักครู่คุณหมอพูด2ประเด็นประเด็นแรกก็คือการออกมาตั้งโต๊ะแถลงคัดค้านร่างกฎหมายวิธีพิจารณาคดีอาญานักการเมืองอย่างนี้นั้นนะครับมันเหมือนสร้างเงื่อนไขสร้างเหตุให้คสช.เข้ามาเล่นงานได้ แต่ขณะเดียวกันประเด็นที่2คุณหมอก็บอกว่า ถ้ายึดในนิติรัฐนิติธรรมก็ต้องออกมาแสดงท่าทีคัดค้านอย่างที่เขาทำกันออกมาบ้างทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
อืม
ครับผมครับครับครับ
แต่ เขาพูดกันว่าถ้าคุณทักษิณไม่หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศและออกมาคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้มันจะหล่อกว่านี้มากบังเอิญคุณทักษิณหนีไปต่างประเทศและมาตั้งโต๊ะแถลงคัดค้านอย่างนี้เขาบอกว่ามันไม่หล่อ
อืม
มันไม่หล่อและจะทำให้เสียภาพทั้งกระบวนการเสื้อแดงก็จะเสียไปด้วยมองอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ค่ะคุณหมอคิดยังไงคะ
ขอบคุณมากนะฮะเป็นคำถามที่หล่อมากเลย อย่างนี้นะคื
คนตอบจะหล่อไม่หล่อไม่รู้เชิญฮะ
ค่ะ
อในขณะนี้โลกเรามีหลักนิติรัฐนิติธรรมสากลนะฮะ
โอเคโอเค โอเค
มีแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกประเทศเขาเคารพหลักนิติรัฐนิติธรรมสากลดังกล่าว
โอเค โอเค โอเคโอเค
ดังนั้นประเทศทุกประเทศในโลกนี้ยินดีให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน
โอเค โอเค โอเคดิ
อย่างกรณีของเนนคำนี่นะครับเขาก็ยังส่งตัวกลับมาเลย
โอเค
ค่ะเดี๋ยวคุณหมอเห
เพราะฉะนั้นกรณีของ
โอเค
วงคะ
ทักษิณชินวัตรนี่นะครับ
โอเค